โอเคนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมนิโคไรเดอร์นะครับ วันนี้ ก็เป็นอีกวันนะ ที่ อากาศโคตรหนาวนะครับเพื่อน โอ้โห แบตกล้องก็จะหมดแล้ว ได้พอ10 วิหรือเปล่านะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งเหตุการณ์คือ ไปอีกแล้วนะครับเพื่อนๆรถผมนะครับ Quick Shifter เจ๊งบงไปอีกแล้วนะครับ ฤดูกาลนี้นี่เจ๊งบงไป2กล่องแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะอากาศที่มันหนาวขึ้นเกิดจากความชื้นที่เข้าไปในกระบอกของน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดทิ้งไว้ที่ร้าน MT นะครับ เพื่อที่จะส่งเคลมนะครับ ถามว่ามันมีปัญหา อาการมันเป็นยังไงนะครับสำหรับ Quick Shifter อาการแรกนะครับ ผมขี่ไปดีๆนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะฮะอาการแรกที่ผมขี่ไปดีๆ คือ เกียร์5อยู่ดีๆมันโดดมาเกียร์2นะครับ เกียร์5อยู่ดีๆมันโดดมาเกียร์2นะครับ เกียร์5โดดมาเกียร์2นะครับเพื่อนๆทำให้รถมีอาการกระตุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเซ็นเซอร์หรืออะไรนะครับ ผมไม่ขออ่านกล่าวถึงว่าเป็น Quick Shifter ยี่ห้ออะไรแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะเสียหายของเขานะครับ แต่ถามว่า Quick Shifter เขาดีไหมถือว่าดีนะครับ ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ขับมันนะครับ แต่ ปัญหาที่ผมพบหนึ่งคือ แดกโซ่มากเลยนะครับ โซ่เกิดจากการกระชากเนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่ใส่ Quick Shifter นี่ต้องคำนวณค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ระบบ ส่งกำลังนะครับ หรือว่าโซ่นะครับ เพราะว่ามันอายุการใช้งานของโซ่น่าจะหมดเร็วกว่าเดิมนะครับ ทำให้ ยังไงอ่ะ ต้องมีการเปลี่ยนนะครับ เหมือนกับรถผมนี่รู้สึกว่าโซ่ใช้งานประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ผมใช้โซ่จอมไทยนะ โซ่จอมไทยไม่ใช่ได้ใช้ RK นะฮะ ก็ ถือว่ามันยืดนะครับ แต่ นี่ครับ โอเคกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องระบบ Quick Shifter นะครับ Quick Shifter ของผมนี่เป็น Quick Shifter แบบไม่ได้ตัดคอยนะ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว เกิด ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ 1 ช่วงอากาศหนาวจัดๆเนี่ย มันเพิ่งเป็นตอน 2-3 วันที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆ คือ ผมจะวนใส่ต่อไหมหรือว่ายังไงผมตัดสินใจถอดออกครับเพราะว่าผมขี่ไปดีเพื่อนรถนะมีอาการกระตุกนะครับ กระตุกจึ๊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 กเลย ผมไม่แน่ใจว่าถ่ายติดคลิปไหนไว้นะเพื่อนๆเข้าไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ขี่ดีๆนะครับจากเกียร์5ลงมาเกียร์2เองหรือว่ามันเป็นเกิดจากอะไรเนี่ยตอนนี้ผมใส่ก้านเดิมนะคือก้านที่ไม่มี Quick Shifter นะครับ ใส่ ก้านเดิมแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ขับสบายหายห่วงคือแต่ไม่ได้ เป็นระบบ Quick Shifter เป็นกำคลัตช์ธรรมดานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่คือปัญหาที่ผมพบใน Quick Shifter นะครับ ครั้งแรกของ Quick Shifter ที่ผมใส่คือ เตะไม่ได้เลยนะครับเตะไม่ได้นะครับครั้งที่2คือมีการสะดุด ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากเซ็นเซอร์หรือเปล่านะเพื่อนๆ เป็นเซ็นเซอร์หรือเปล่านะครับ แต่ความคิดของผมนะครับ จากการวิเคราะห์ผมนะผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจาก อากาศที่มันหนาวอ่ะเพื่อนๆอากาศที่หนาวขึ้นเกิดจากความชื้นนะครับ เพราะว่า เวลาผมล้างรถนะครับผมจะหุ้มคุมหรือว่าการติดตั้งของผมอ่ะคือสายของ Quick Shifter ผมจะซีลอย่างดีนะครับโดยซื้อพวกกระดูกงูนะครับมาพัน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 นะครับ พัน ผมเช็คดูเบื้องต้นแล้วไม่มีรอยขาดหรือว่าการช็อตลงกาวนะครับเพื่อนๆ ไม่มีรอยขาดเลยรอยขาดเลยการช็อตลงกาว ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากเซ็นเซอร์ตัวล่างนะครับตัวล่างเพราะว่าตัวบนไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ เซ็นเซอร์ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ข้างล่างเนี่ย ในเมื่อเราเตะไปแล้วนะผมพยายามเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เกี่ยวขึ้นนะเพื่อนๆโอ้โหเกียร์แทบงอนะครับ นี่ครับคือ ปัญหาเกี่ยวกับ Quick Shifter ที่ผมใส่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ใส่Quick Shifter อยู่ก็อากาศหนาวก็หมั่นเช็คดูนะครับว่ามันเกิดจาก การแข็งตัวของน้ำมันในกระบอก Quick Shifter หรือเปล่านะอันนี้ความคิดของผมนะครับอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกว่านี้นะครับ ก็มาแชร์กันมาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นคลิปว่าคลิปนี้มีประโยชน์แก่เพื่อนๆแล้วก็ กับเพื่อนๆนะครับก็คอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ด่าได้ครับแต่อย่าแรงนะครับ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคนะครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.